ต่อแถวได้ปะ
เข้าแถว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 
เอาเข้าแถวสิครับ
ต่อแถวแล้วกันค่ะ
นี่ไงอาร์ตนี่ไงคนแรก
แล้ว
เข้าแถวครับเข้าแถวอาร์ตครับ เข้าแถวตรงอาร์ตครับ เข้าแถว
เอาเร็วๆ
ครับสมัยหน้ายังไงเลือกผมด้วยนะครับ
เบอร์อะไรคะ
เบอร์อะไร
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ก็ถอยสิ
ค่ะเบอร์3สมัยนั้นเลือกได้
เบอร์อะไรอ่ะ
ไม่ได้ครับ
อยู่เขตไหนสสคนนี้ น้อง
กลับบ้านดีๆครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ ขอให้
ครับ
ใครได้แล้ว
เล็กแล้ว
ใช่ปล่อยมัน
ไม่ได้ผมเลือกไม่ได้อะเรื่องนี้
ถือว่าให้แล้ว
น้ำเหรอ เอาไปดิ ทุกคนเลือกทุกคนก็เลือกได้หมด เอาไปให้เขาอีกรอบก็ได้เผื่อเขาลืม
ได้ไหม
อย่าหัวหมอใส่ฉัน ขอบคุณนะครับ
แม่แอมแม่แอม ได้ยังจ๊ะ
รูปนี้รูปนี้รูปนี้ไม่อยู่
ไม่จะนอน อ๋อไม่ได้
ผมยังอ่ะ
ใช่วันนี้สระผมยาวๆไป ใครยังไม่ได้ ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ไปไปข้างนอกกันเลยค่ะน้องชาสามสี่ค่ะ
ถ่ายรูปหมู่ไหม ถ่ายรูปหมู่ไหม ก็ถ่ายไปแล้วไง
เดี๋ยวเขา
ทำไมน้องชาต้องจับจมูกในรูปด้วยอ่ะ
เออมันมีที่ไหมล่ะถ้ามันมีที่ก็มันต้องใช้ทำงานใช่ไหมหรือยังไง
ไม่เป็นไร ระวังค่ะระวังค่ะลูก
อุ้ย แต่แล้วระวังค่ะน้องชา
โอ้ย
อย่าแกล้งเขา เราอ่ะไปเถอะเราอ่ะ
โอ๊ย
บายบายเจอกันค่ะ
ครับบ๊ายบาย
ชากลัวจังเลยค่ะตี 2แล้วอะค่ะ
ที่น่าจะปลอดภัยสุดแล้วครับ อะไรนะ ครับขอบคุณนะครับ กลับบ้านกันดีๆนะทุกคนนะ
หน้าสวยมากเลยเธอ
จ้า
น้องชาไปส่งขึ้นรถนะ
ไม่ต้องกลับได้เลยมันดึกแล้ว
ตี 2ขอกำลังใจ
คชาจะเปลี่ยนเสื้ออีกเหรอจ๊ะ
ลอง ลองดูซิว่า
อะไรอะก้อนนั้นอะ
อะไร
ที่มืออะ
ไหนอันนี้เหรอ
ไม่ใช่ที่มือทำก้อนอะ
ก็อะไรวะ
นั่นน่ะมือเธอน่ะทำก้อนอะไร
ใช่ เขาก็แค่ทำก้อนไม่ได้ทำอะไรเขาแค่สมมุติอย่างนี้อย่างนี้
โอ้โอเคโอเค ไอซีไอซี เอาพูดต่อพูดต่อ
กลับบ้านดีๆครับทุกคน
น้องชาระวังหัวค่ะน้องชายืนนิ่งๆ1 นาทีขอพี่ดูนิดนึงได้ไหมคะ
โอเค
บาย บ๊ายบาย
บายครับ
ขอบคุณค่ะ